อันนี้เป็นตลาดประมงยามเช้าที่หาดจอมเทียนพัทยานะ นี่ครับ ไปเราไปดูเลย ท่านดูสิ เขา ขึ้นมาจากเรือ เป็นหอย อันนี้มันเริ่มสายแล้วนะ เราเดินไปดูเรื่อยไป เขาก็มีขายตรงข้างหน้าแล้วก็ทำเมนูอาหารให้กินนะ มีปู
คุ้มไหมคะ
ครับ บรรยากาศ ผมได้หมึกสายนะ ได้หมึกสาย ครับกำลังเดินไป ซื้อเพิ่มครับ บรรยากาศทะเลนะ ตอนเขาบอกว่าให้มาตั้งแต่ตี 5 6 โมงเช้า มาตอนนี้สายไปแล้ว หมดแล้ว
โอ้โหถ้าเกิดพี่ซื้อจิซื้อน้ำต้องสูตร
อันนี้เหลือแต่ปู
เขาไปซื้อบางทีมันไม่เอาตังค์
ลองดู
หอยบิดหอยบิดแกคล้ายหอยแครงแล้วพี่อร่อยนะ
นะครับ อันนี้หมดแล้วเหรอของน้องของน้องอ๋อเหรอ อ๋อ
อันนี้เนื้ออร่อยพี่ถ้าเกิดย่างอ่ะเนื้อคล้ายๆหอยแครงคือเสียงเดียวที่เขาไม่มีเลือด
อ๋อครับโอเคไม่เป็นไรครับผมครับ อ๋อของหมดแล้ว นั่นนะถือ
ถือไปไหน
ถือไว้เฉยๆนี่แหละ เดี๋ยวเราขึ้นไปละ ร้านไหนๆก็หมดแล้วมาสายไง
ไม่มีเรือแล้ว
ตลาดวายแล้วนะ
ใช่ใช่
<laughs>
มาไม่ทันหอยทันปู
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปย่างกัน เดี๋ยวผมจะเอาปลาหมึกไปย่างนะครับ ที่ร้านป้านีเขาบอกนะ เมื่อกี้เดินมาทีนึงละ
ขับรถมาไม่มีของ
ระวังกันนะครับ ป้านี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ได้ปลาหมึกมาใช่ไหม
ย่างที่ยังไงครับ กิโลละ
80 บาทค่ะ
โอเคครับทำเลยครับ
นั่งรอก่อนจ้า
นั่งรอก่อนครับ
ทานนี่กันเลยไหมคะ
ครับผมทานนี่เลยครับ
ตอนนี้เหลือแต่หมึกกับเนื้อแล้ว
โอเคไปนั่งเลย เดี๋ยวรอย่าง โอเคครับ ที่นี่คือไม่รับ ไม่มีวัตถุดิบนะ ต้องเอาวัตถุดิบจากทะเลมาแล้วมาย่าง อย่างที่เห็นนี้นะครับ
รับย่างรับนึ่ง
รับย่างรับนึ่งนะ เมื่อกี้ก็ 80 บาทนะครับ ผมซื้อหมึกสายมา 1 กิโล
แต่ถ้าจะนึ่งนึ่งโลละ50 บาท ถ้าย่างก็จะแพงนิดนึง
อ๋อ อ๋อ โอเค โอเค
ใช้เวลาหน่อย
โอเค
น้ำจิ้มพร้อม
ครับ แล้วก็มีบริการนั่งทานตรงนี้ได้เลยนะครับ นะ โอเค